สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับข้าวโพดอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จค่ะ ก่อนอื่นเลยหนูขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อเป็นช่องทางเดิมค่ะ ID Line ข้าวโพด1993 ส่วนเบอร์โทร 0952832148 ค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่หนูฝากกดติดตามด้วยนะคะเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปสำหรับผู้ติดตามอยู่แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเนาะให้หนูนำสิ่งดีๆ มาให้ได้ดูได้ชมได้แบ่งปันกันเรื่อยๆไปค่ะ วันนี้ก็มากันใน EP 116 EP 116 มีมาไม่กี่รายการจ้ะชอบรายการไหนก็จัดนะ แจ้งมาได้เลยค่ะ วันนี้ส่วนมากเป็นงานหยกค่ะ ส่วนมากเป็นหยกค่ะนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหนูขออนุญาตเริ่มรายการแรกเลยนะ เป็นเบอร์1 EP 116หยกเขียวค่ะ เป็นหยกเขียวค่ะ เป็นฐานเขาเรียกอะไรนะ ฐานสิงฐานขาโต๊ะแบบนี้เนาะ รายการนี้เป็นหยกเขียวค่ะ เป็นฐานขาโต๊ะ หลังเป็นหลังพระธาตุพนมค่ะ หลังเป็นหลังพระธาตุพนมแบบนี้จ้ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์1 EP 116นะหยกเขียวหลังพระธาตุพนมจ้ะ เอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลย ขอรูปเพิ่มเติมแจ้งมานะคะเนาะอาจจะแบบว่ามีแสงมีเงาแบบนี้ดูไม่ชัดก็แจ้งเบอร์พร้อม EP มาได้เลยค่ะ เบอร์1 EP 116 500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์2ค่ะ เป็นหยกเขียวพุทธซ้อนค่ะหยกเขียวพุทธซ้อนลงรักค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์2หยกเขียวพุทธซ้อน หลังเป็นหลังพญานาคจ้ะลงรักสวยๆแบบนี้เลย รายการนี้จะเป็นเบอร์2 EP 116 ค่ะ เป็นหยกเขียวหลังพญานาค ด้านหน้าเป็นพิมพ์พุทธซ้อนสวยๆ เอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาจ้ะถัดมารายการนี้จะเป็นหยกแดง หยกแดงค่ะนะ เป็นหยกแดงค่ะ ด้านหลังเป็นหลังสมเด็จโตนั่งหน้าโต๊ะหมู่บูชาหรือพิมพ์โคตรเศรษฐีเนาะ รายการนี้จะเป็นเบอร์3 EP 116 เป็นหยกแดงหลังสมเด็จโต เอาไปค่ะ500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP มาได้เลย หยกสีแดงเบอร์3หนูผ่านนะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์4ค่ะ เป็นหยกเขียวพุทธซ้อนค่ะ เป็นหยกเขียวพุทธซ้อนเนาะ นี่สวยๆลงรักแบบนี้ ด้านหลังเป็นหลังพระแก้วจ้ะด้านหลังเป็นหลังพระแก้วลงรักแบบนี้จากรายการนี้จะเป็นเบอร์4 EP 116 เป็นหยกเขียวหลังพระแก้ว เอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์4 EP 116 นะคะ แจ้งมาจ้ะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์15 เป็นหยกแดงค่ะ ลงรักเนาะหยกแดงลงรักค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์5ด้านหลังเป็นหลังกิเลนค่ะ ด้านหลังเป็นหลังกิเลนจ้ะลงรักแบบนี้เป็นหลังกิเลนแบบนี้เลยเป็นหยกแดงหลังกิเลนค่ะ เอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์5 EP 116 แจ้งมาจ้ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์6ค่ะ เป็นหยกเขียว เป็นหยกเขียวค่ะ ลงรักเนาะค่อนข้างเก่าเก็บนิดนึง รายการนี้เป็นหยกเขียวลงรักค่ะ ด้านหลังเป็นหลังสมเด็จโตนั่งพญานาคราชนะ เป็นทรงเขาเรียกอะไร เป็นสมเด็จโตเจริญกรรมฐานนั่งนาคราชแบบนี้เป็นลงรักด้วย รายการนี้จะเป็นเบอร์6ค่ะ เบอร์6 EP 116ค่ะ ด้านหลังเป็นสมเด็จโตนั่งนาคราชด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จเป็นหยกสีเขียวแบบนี้เอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาจ้ะอ่ะไม่ได้ไลฟ์มา2วันติดๆขัดๆบ้างขออภัยนะคะนะ ไปเขาเรียกอะไรอ่ะเก็บของหนีน้ำนะจ๊ะ น้ำท่วมนะ มาจ้ะรายการนี้ด้านหน้าเป็นสมเด็จโตเจริญกรรมฐานค่ะ เป็นด้านหลังเป็นชุดเบญจนะนี่เห็นไหมลงรักค่ะรายการนี้เป็นสมเด็จโตหลังเบญจ ด้านหลังเป็นซุ้มระฆังค่ะ เป็นซุ้มระฆังลายกระหนกแบบนี้รายการนี้จะเป็นเบอร์7 EP 116ค่ะ เป็นหยกเขียวหลังซุ้มระฆังด้านหน้าเป็นสมเด็จโต เอาไปค่ะ500ส่งฟรีเก็บไปทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลย ชอบรายการไหนแจ้งมาได้เลยนะคะเนาะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์6ค่ะ เป็นหยกเขียวค่ะ ลงรักนะ รายการนี้เป็นเบอร์8หลังเป็นหลังปูทวดนั่งบัวจ้ะหลังเป็นหลังปู่ทวดนั่งบัวค่ะ เป็นหยกเขียวหลังปู่ทวดนั่งบัวด้านหน้าเป็นพระสมเด็จ เอาไป500ส่งฟรีเก็บไปทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์8 EP 116แจ้งมานะคะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์9เป็นสมเด็จปกโพหยกเขียวค่ะ สมเด็จปกโพหยกเขียวลงรักรายการนี้เป็นเบอร์9 EP 116ด้านหลังเป็นหลังวัดพระแก้วค่ะ เป็นพระวัดพระแก้วเป็นพระธาตุสามช่อแบบนี้จ้ะรายการนี้เบอร์9 EP 116เอาไป500ส่งฟรีและเก็บปลายทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์9 EP 116นะ ถัดมารายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์จ้ะ เป็นเนื้อทองทิพย์พิมพ์ไกเซอร์ค่ะ ด้านบนตอกบัวนะคะ พื้นซุ้มตอกดอกพิกุล ด้านหลังเป็นองค์พญามังกรคาบแก้ว เป็นสมเด็จกิ่งนะคะ กิ่งด้านในดังนะ กิ่งด้านในดังนะคะ เป็นสมเด็จไกเซอร์ เป็นสมเด็จกิ่งหลังพญามังกรคาบแก้ว เอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์10 EP 116ค่ะ ถัดมารายการนี้เนาะเป็นเหล็กไหลเหล็กดูดจ้ะ เป็นเหล็กไหลเหล็กดูดสีลุ้งเนาะ ลงรักค่ะ เป็นพิมพ์ไกเซอร์หลังเรียบ เป็นพิมพ์ไกเซอร์หลังเรียบจากรายการนี้จะเป็นเบอร์11เอาไป500ส่งฟรีและเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลย เบอร์11 EP 116แจ้งมาพิมพ์ไกเซอร์นะเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดดูดติดจ้ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์12ค่ะ เป็นสมเด็จหนอเป็นซุ้มกนกค่ะ ติดแผ่นทองลงรักนะ รายการนี้เป็นเนื้อแร่นะคะ เป็นเนื้อแร่สีดำซุ้มกนกค่ะ ติดแผ่นทองหลังเรียบจะลงรักสวยๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นเบอร์12 EP 116แจ้งมาจ้ะ เอาไป500ส่งฟรีและมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยจ้ะเบอร์12 EP 116ถัดมารายการนี้เป็นเนื้อผงค่ะ เป็นเนื้อผงลงรักค่ะ เป็นเนื้อผงลงรักค่ะ เป็นสมเด็จโลกอุดรหลังจะเป็นสามเหลี่ยมโลกอุดรแบบนี้จ้ะนะ2331นะ2331จ้ะเป็นลงรักแดงแบบนี้ค่ะ เป็นลงรักแดงแบบนี้ เป็นหลังสามเหลี่ยมแบบนี้จ้ะ รายการนี้เป็นเนื้อผงเบอร์13หลังเป็นหลังสามเหลี่ยมโลกอุดรนะคะ ลงรักแดงแบบนี้เอาไปค่ะ500ส่งฟรีและเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์ที่13 EP 116แจ้งมาจ้ะ ถัดมานะคะ รายการนี้เนาะนี่เอานี่นะเป็นเหล็กไหลเหล็กดูดสีอมม่วงค่ะ ประดับหน้าเนาะประดับหน้าหลังเรียบค่ะ เป็นม่วงอมเขียวแบบนี้ เป็นม่วงอมเขียวออกทองนะ เป็นม่วงอมเขียวออกทองนะคะ มันไม่ใช่เขียวจ๋าแบบนั้นนะ เป็นสีออกทองทองนะคะ รายการนี้จะเป็นเบอร์14เหล็กไหลเหล็กดูดประดับหน้าค่ะ เป็นสีชมพูอมทองนะ เอาไป500ส่งฟรีและเก็บไปทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะ เบอร์14 EP 116แจ้งมาจ้ะ ถัดมารายการนี้เป็นพิมพ์ยอดขุนพลค่ะ เป็นสมเด็จเนื้อหอมฝังแร่จะลงรักนะ มีพระธาตุค่ะ มีเม็ดพระธาตุค่ะ ขาวๆนี้เขาเรียกเม็ดพระธาตุเนาะ รายการนี้จะเป็นเบอร์15เป็นสมเด็จยอดขุนพลฝั่งแรกค่ะ มีพระธาตุลงรักค่ะ ด้านหลังค่ะ ฝั่งพลอยสีฟ้าแล้วก็หมุดสีทองจ้ะ เป็นลงรักแดงลงรักทองแบบนี้ รายการนี้จะเป็นเบอร์15เนาะ เอาไปจ้ะ500ส่งฟรีกับไปทางได้เบอร์15 EP 116แจ้งหนูมาได้เลย ชอบรายการไหนก็แจ้งรายการนั้นเนาะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์16ค่ะ เป็นสมเด็จเนื้อเบญจรงค์ฝั่งตะกรุดด้านหน้า9ดอกแบบนี้จ้ะ เป็นเนื้อเบญจรงค์ฝั่งตะกรุดด้านหน้าสีทอง9ดอกแบบนี้ ด้านหลังค่ะ เป็นหลังภาษาจีน เป็นเนื้อเบญจรงค์แบบนี้เลยจ้ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์16ค่ะ ชอบก็แจ้งเบอร์มาได้เลยเนาะ เอาไป500จะส่งฟรีและเก็บปลายทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP ค่ะ เนื้อเบญจรงค์ฝั่งตะกรุด9ดอกหลังภาษาจีนเบอร์16 EP 116จ้ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์17ค่ะ เป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มเนื้อสีดำค่ะ เป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มเนื้อสีดำเป็นเนื้อผงนะคะ ด้านหลังเป็นเทพเจ้ากวนอูค่ะ ฝั่งตะกรุดสีทองยาว1ดอกแบบนี้จ้ะ เบอร์17 EP 116แจ้งมาจะเอาไป500จะส่งฟรีและเก็บปลายทางได้ แจ้งมาจากเบอร์17 EP 116 500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ อย่าลืมแจ้ง EP ด้วยนะคะเนาะเบอร์17 EP 116ค่ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์18ค่ะ มันแปลกดีนะ เป็นเนื้อผงค่ะเบานะ แต่ว่าเป็นองค์พญาครุฑเนาะประดับค่ะ ประดับพลอยประดับอัญมณีแบบนี้ด้านหลังเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ แล้วก็ลงรักแล้วก็นี่จ้ะเป็นเนื้อผงนะเบานะคะทุกคน รายการนี้จะเป็นองค์พญาครุฑหลังเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ ประดับเนาะประดับหินหยกแล้วก็ประดับพลอยประดับอัญมณีแบบนี้รายการนี้เป็นเบอร์18 EP 116นะเบอร์18 EP 116เอาไป500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะ เป็นเนื้อผงนะ เป็นเนื้อสีดำๆแบบนี้หลังเป็นหลังพระบรมฉายาลักษณ์แบบนี้นูนๆแบบนี้จ้ะเบอร์18หนูผ่านนะ500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาจ้ะเนาะ ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์19ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองจ้ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองค่ะ ใต้ฐานติดแผ่นทองค่ะ ใต้ฐานติดแผ่นทองค่ะ เป็นขวดโต2401แบบนี้ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ เป็นเบอร์19 EP 116ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลือง ใต้ฐานติดแผ่นทองค่ะ เอาไป400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ เอาไป400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะ ปิด19 20 21รวมกันเอาไปค่ะ1,000ถ้วนนะ ถ้าปิด3รายการรวมกันหนูให้1,000ถ้วนงดต่อค่ะนะ รายการนี้จะเป็นเบอร์19ค่ะ เป็นเนื้อทองเหลืองลงรักแดงแบบนี้จ้ะลงรักทองแบบนี้ แล้วก็ใต้ฐานติดแผ่นทองเบอร์19เอาไป400ถ้าปิด3เบอร์รวมกันเนาะ19 20 21เอาไป1,000จ้ะ แต่ถ้าปิดเบอร์เดียวไป400งดต่อค่ะ ถัดมารายการนี้เป็นเนื้อแร่ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อแร่เป็นเนื้อแร่สีดำแบบนี้ค่ะ ใต้ฐานติดแผ่นทองค่ะขวดโต2401แบบนี้จ้ะรายการนี้จะเป็นเนื้อแร่สีดำค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อแร่สีดำค่ะ ใต้ฐานติดแผ่นทองนะ นี่จ้ะเนาะสวยๆนะ รายการนี้จะเป็นเบอร์20เอาไป400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ ปิด3เบอร์รวมกันนะ19 20 21เอาไป1,000ถ้วนงดต่อค่ะ องค์เดียวก็งดต่อจ้ะผ่านนะเบอร์20 EP 116ค่ะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์21เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อแร่เป็นหลังเตารีดจ้ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อแร่หลังเตารีดจ้ะเป็นลงรักแดงลงรักทองแบบนี้จ้ะรายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดค่ะ มีหลังยันเนาะแล้วก็มีคำว่าขวดโต2401แบบนี้ รายการนี้เป็นเนื้อแร่สีดำแบบนี้จ้ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์21เอาไปจ้ะ400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ ปิด3เบอร์รวมกัน19 20 21 3องค์รวมกันแบบนี้เอาไป1,000ถ้วนจะส่งฟรีงดต่อราคาใดๆจ้ะนะผ่านเลยนะ21เนาะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์22ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อแร่ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อแร่จ้ะนี่ รายการนี้จะเป็นเบอร์22หลวงปู่ทวดเนื้อแร่ใต้ฐานติดเป็นทองค่ะขวดโต2401แบบนี้เบอร์22ค่ะเอาไป400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้หลวงปู่ทวดเนื้อแร่เบอร์22 400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้22 23 24รวมกัน3องค์เอาไป1,000ถ้วนจะส่งฟรีชอบรายการไหนแจ้งมาปิดองค์เดียวไป400งดต่อค่ะนะถ้าอยากได้โปรก็จัดมา3องค์3เบอร์แบบนี้ค่ะถัดมารายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองค่ะใต้ฐานติดแผ่นทองค่ะเป็นขวดโต2401แบบนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองค่ะลงรักแดงลงรักทองแบบนี้สวยๆเลยรายการนี้จะเป็นเบอร์23 EP 116ค่ะ400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิด3เบอร์เอาไป1,000ถ้วนปิดองค์เดียวเอาไป400งดต่อค่ะอยากได้โปรก็จะ3องค์นะจ๊ะเนาะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์4เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อแร่ค่ะลงรักเนาะลงรักค่ะสวยๆจ้ะหลังเป็นหลังแผ่นทองค่ะยันค่ะขวดโต2401แบบนี้นะรายการนี้จะเป็นเบอร์24ค่ะเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเนื้อแร่ค่ะ 400ส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม EP ได้เลย อยากได้โปรก็จัดไปจาก22 23 24 3องค์เอาไป 1,000 ค่ะ องค์เดียว400งดต่อนะจ๊ะนะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์25ค่ะ เป็นสมเด็จพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดลงยาค่ะ เป็นสมเด็จพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดลงยาค่ะ อันนี้เป็นองค์หลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองลงยาค่ะ สีแดงสีแดงพอดว่าสีเหลืองตาบอดสีแล้วนี่ประดับอัญมณีค่ะ ด้านบนเป็นพิมพ์คะแนนเนื้อผงนะคะ เป็นพิมพ์คะแนนเนื้อผงค่ะ รายการนี้หลังประดับค่ะ ประดับหินสีและพระธาตุแบบนี้ รายการนี้จะเป็นเบอร์25รายการนี้จะเป็นเบอร์25ค่ะ EP 116เอาไป600ส่งฟรีเก็บปลายทางได้อยากได้โปรจัด25 26คู่กันหนูให้ 1,000 ถ้วน นะอยากได้โปรจัดไปจาก25 26คู่กันเอาไป 1,000 ถ้วนจะส่งฟรีนะแต่ปิดองค์เดียวเอาไป600นะผ่านเลย25 EP 116ถัดมารายการนี้จะเป็น26ค่ะเป็นพุทธซ้อน สมเด็จโตลงยาค่ะนี่จีวรเป็นสีส้มทองสีส้มโกรแบบนี้นะคะเนาะด้านบนเป็นพิมพ์คะแนนเนื้อผงค่ะด้านหลังเป็นองค์พระสมเด็จแบบนี้จัดรายการนี้ด้านหลังค่ะประดับหินสีและพระธาตุเหมือนกันนะแต่ด้านหน้ารายการนี้จะเป็นสมเด็จโตรายการเมื่อกี้จะเป็นหลวงปู่ทวดรายการนี้จะเป็นเบอร์26เอาไปค่ะ600ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ถ้าปิดคู่กัน25 26หนูให้ 1,000 ถ้วนไม่ต้องต่อจ้ะนะหนูให้คู่กันนะ25 26เอาไป 1,000 ถ้วนส่งฟรีค่ะแจ้งมาเนาะ ถัดมารายการนี้จ้ะ27เป็นสมเด็จเนื้อผงพุทธซ้อนโคชสารค่ะประดับพลอยสีแดง นะด้านบนเป็นสมเด็จโตคู่แบบนี้จ้ะด้านล่างนี้เป็นองค์ช้างนี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะแล้วก็ลงยาสีน้ำเงินแดงแบบนี้นะด้านหลังมีหลังจารึกขวดโตมอบให้ผู้มีบุญบูชาเนาะนี่จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์27ค่ะเอาไป600จะส่งฟรีกับปลายทางได้26 27โอ้ไม่ใช่สิ27 27นะเอาไป600ส่งฟรีกับปลายทางได้ปิด27 28คู่กันหนูให้ 1,000 ถ้วนจะส่งฟรีนะ27 28คู่กันหนูให้ 1,000 ถ้วนจะส่งฟรีแต่ถ้าปิดองค์เดียวเอาไป600ส่งฟรีค่ะผ่านเลย27ถัดมาที่28 28จ้ะนะ พุทธสอนค่ะโคจสารประดับพลอยสีแดงนะจะแตกต่างกันตรงนี้นะจ๊ะนี่เห็นไหมเห็นอันนี้เป็นเพชรสีเขียวอันนี้เป็นเพชรสีน้ำเงินนะเนี่ยแตกต่างกันแค่ตรงนี้แหละนะรายการนี้จะเป็นเบอร์28แล้วก็สีลงยาช้างเนาะจะเป็นแดงเขียวเมื่อกี้จะเป็นแดงน้ำเงินนะนี่แตกต่างกัน2ที่นะแบบนี้จ้ะรายการนี้ค่ะ ราบผลพูนทวีโชคราบด้านล่างมีปลาทองค่ะด้านบนเป็นเม็ดแร่เนาะนี่จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์28เอาไป600ส่งฟรีกับปลายทางได้28กับ27คู่กันเอาไป 1,000 ถ้วนแต่เปลี่ยนองค์เดียวเอาไป600ค่ะนะ ถัดมารายการนี้จะเป็น29จะเป็นพุทธซ้อนหนุมานค่ะ เป็นพุทธซ้อนหนุมานค่ะนะเป็นคะแนนทองเหลืองค่ะเป็นหนุมานทองเหลืองจะลงยาเนาะลงยาแบบนี้จ้ะด้านหลังค่ะประดับเป็น ปลาเงินปลาทองค่ะ สมเด็จโตด้านบนเป็นพระแก้วแล้วก็พระธาตุแล้วก็เป็นอัญมณีล้อมค่ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์29เอาไป600จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาจ้ะ600จะส่งฟรีเก็บ ปลายทางได้แจ้งมาเบอร์29เอ๊ะทำไมติดๆขัดๆเนาะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์30ค่ะเป็นพุทธซ้อนหนุมานเหมือนกันแต่เป็นคนละท่าคนละปางเนาะด้านบนเป็นคะแนนค่ะทองเหลืองนะแล้วก็เป็นพุทธซ้อนแบบนี้จ้ะด้านหลังเป็นหลังประดับค่ะเป็นหลังพุทธซ้อนสมเด็จโตหลวงปู่ทวดแล้วก็เป็นพิมพ์คะแนนทองเหลืองประดับพระธาตุและล้อมอัญมณีรายการนี้จะเป็นเบอร์30จ้ะหลังพุทธซ้อนเนาะเป็นพุทธซ้อนปู่ทวดหลวงปู่โตจะเอาไปค่ะ600ส่งฟรีกันไปทางได้จ้างเบอร์พร้อม EP ได้เลยจ้างเบอร์พร้อม EP ได้เลยจ้ะเบอร์30นะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์31จ้ะเป็นพุทธซ้อนหนุมานนะนี่ด้านบนเป็นพิมพ์คะแนนเนื้อทองเหลืองลงรักค่ะสวยๆเนาะด้านหลังประดับค่ะเป็นสมเด็จโตแล้วก็มีคำว่ารวยแล้วก็เป็น พระแก้วนะคะและอันนี้น่าจะเป็นพระเชียงแสนเนาะแล้วก็ประดับพระธาตุและล้อมอัญมณีรายการนี้จะเป็นเบอร์31จะชอบก็แจ้งเบอร์มาเนาะเอาไป600ส่งฟรีเก็บปลายทางได้600ส่งฟรีเก็บปลายทางได้อันนี้หนูให้พิเศษแล้วกันนะ29 30 31รวมกัน3รายการหนูให้ 1,500 ส่งฟรีค่ะนะอ่ะ นี่มีแค่นี้แหละ ได้มาแค่นี้แหละจัดไปจ้ะ อันนี้เป็นสมเด็จกล่องสมเด็จกิ่งจ้ะเป็นสมเด็จกล่องสมเด็จกิ่งจ้ะ ด้านล่างจะเป็นสมเด็จกล่องสี่ด้านแบบนี้นะคะด้านบนเป็นองค์พระกิ่งจ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์32เป็นสมเด็จกล่องเป็นสมเด็จกิ่งนะ เบอร์32ค่ะนะเอาไปจาก600จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ EP 116แจ้งมาจากสมเด็จกล่องประดับพระกิ่งจ้ะ600ส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์32ปิด3233คู่กันหนูให้ 1,000 ถ้วนจ้ะนี่ นะถ้าปิดองค์เดียวเอาไป600รายการนี้เป็นเบอร์33ค่ะสมเด็จกล่องเนาะนี่อัญมณีตรงนี้จะแตกต่างกันจากคนละสีนะแล้วก็นี่จ้ะสวยๆเลยนะเป็นองค์พระสมเด็จกล่องแบบนี้สีด้านแบบนี้ด้านบนจะเป็นประดับองค์พระกิ่งจ้ะนะมีพระธาตุแบบนี้จ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์33เอาไป600ส่งฟรีกับไปทางได้33 32คู่กันเอาไปค่ะ 1,000 ถ้วนจะส่งฟรีค่ะแจ้งมาเนาะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์34จ้ะ เป็นเบอร์34ค่ะเป็น หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนบล็อกอะเนี่ยแบบนี้จ้ะนะด้านหลังเป็นองค์สมเด็จโต องค์สมเด็จโตองค์พญาครุฑองค์พระเจ้าสารเป็นนาคปกค่ะแล้วก็เป็นเหรียญจ้ะแล้วก็เป็นพิมพ์คะแนนเนาะแล้วก็มียันแล้วมีคำว่าโชคลาภแบบนี้จ้ะประดับอัญมณีมงคลด้านหน้าเป็นพระสมเด็จพิมพ์หูยานค่ะประดับเนาะหินหยกจ้ะประดับอัญมณีพญาครุฑจ้ะเหรียญจ้ะนาคปกค่ะแล้วก็เป็นนาคปกด้านบนแล้วก็เป็นเขาเรียกเลยนะพระนางพญาเนาะรายการนี้จะเป็นเนื้อสีขาวเนาะแบบนี้จ้ะ นะเอาไปจ้ะ พิเศษหนูให้ค่ะ500ส่งฟรีกับไปทางได้500ส่งฟรีกับไปทางได้แจ้งมาจ้ะหนูไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเอาไปจ้ะเบอร์34เอาไป500ส่งฟรีกับไปทางได้แจ้งมาจ้ะ ถัดมารายการนี้ เป็นสมเด็จแผ่นเท่าฝ่ามือจ้ะเป็นพิมพ์วัดเกตเนาะเป็นฐานเป็นอกคู่แบบนี้จ้ะ1 2 3 4 5 6 7เป็นฐาน7ชั้นจ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์35จ้ะ เป็นสมเด็จแผ่นค่ะวัดเกตเนาะ หลังประดับหินสีและพระธาตุจ้ะนี่เป็นสมเด็จโตเนื้อทองเหลืองแบบนี้เอาไปจ้ะรายการนี้เป็นเบอร์35หนูให้600จะส่งฟรีกับปลายทางได้34 35คู่กันนะหนูให้พันทวน34 35คู่กันแบบนี้หนูให้พันทวนนะอ่ะ แจ้งมาจ้ะ <laughs> รายการนี้35 600 34 500แต่ถ้าปิดคู่กันหนูให้1,000ทวนแจ้งเบอร์มาได้จ้ะ34 35เนาะถัดมารายการสุดท้ายค่ะชิ้นใหญ่อลังการเดี๋ยวขออนุญาต ขยับกล้องเนาะรายการนี้เป็นสมเด็จแผ่นขนาด A4 จ้ะ อุ๊ย นี่จ้ะ เป็นสมเด็จแผ่นขนาด A4 ค่ะเป็นพิมพ์ไกเซอร์นะเป็นพิมพ์ไกเซอร์ค่ะประดับคะแนนนะคะลงรักเนาะเป็นอันนี้เป็นหยกนะเป็นหยกนะคะนี่ที่เห็นนี่เป็นหยกนะและตรงนี้จะเป็นมุกค่ะนี่เป็นมุกหมดเลยนะแล้วอันนี้เป็นพิมพ์คะแนนจ้ะแล้วก็ประดับอัญมณีเนาะเป็นสมเด็จโตนะด้านหลังเป็นองค์พระสมเด็จค่ะ นี่ แบบนี้เลยเป็นสมเด็จแผ่นขนาด A4 นะเป็นพิมพ์ไกเซอร์ประดับมุกและประดับหยกจ้ะรายการนี้จะเป็นเบอร์36นะรายการสุดท้ายของวันนี้เลยเป็นเบอร์36จ้ะนะหนูขอที่ 2,500 ส่งฟรีค่ะ 2,500 ส่งฟรีค่ะเบอร์36ค่ะสมเด็จแผ่นขนาด A4 แบบนี้ เอาไป 2,500 ส่งฟรีค่ะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์36 EP 116แจ้งมาจ้ะจบรายการสุดท้ายแล้วนะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะท่านที่ติดตามอยู่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะชอบก็แจ้งเบอร์พร้อม EP มันได้เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาดูมาชมนะคะขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ